ฝรั่งทำอะไรสวัสดีครับฝรั่งสวัสดีครับฝรั่งทำอะไรโชว์หน่อยดิราตด,ดีบอ็อกจะสิ้นฝรั่งอยากกินย่างป่าไปสื้อ i s new ปิวโ e r new วโกป อ่าเขาบอกว่าของปีที่แล้วเอ้มันพังแล้วเนาะไปซื้อมาใหม่นะคะลดราคา30%เปอร์เซนตนะนี่กำลังจะประกอบนะคะอยากกินย่างปลาได้ปลามาสดๆเดี๋ยวจะเอาออกไว้ตัวเดียวจะพอฝรั่งกินไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะว่าฝรั่งจะประกอบเตาย่างเนาะให้เมียแล้วก็ดังไฟให้เมียด้วยนะคะวันนี้ อ้อากาศร้อนเหรอนะอถึงจะมีแดดแต่ว่าลมเย็นจ้อยๆฝรั่งถอดเสือ้อได้พม่ยองเออวาดรัปะปะนิดน้อยอยมามาว่าหนาวนะหนาวนะเสียงนกจ้อยๆสดชื่นลมเย็นจ้อยๆนะคะสำหรับเราไม่ไม่ไม่ร้อนเลยนะหนาวด้วยซ้ำ ทำมาแล้วก็ต้องประกอบนะคะบาบ์บีคิวนี่ต้องดังไฟให้เมียก่อนแต่เมื่อไรจะได้กินก็ว่ากันอีกทีเนาะทุกอย่างซื้อที่นี่เราต้องมาประกอบเองจัดไปขอบคุณป,ป๊ปาวันนี้วันเสาร์ที่สี่เนาะยายจ๋าอยู่บ้านนะคะ ็จะมานั่งกินหลังบ้านจะทันไหมเขาบอกว่าฝนตกรอบบ่ายตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงเนาะก็เลยว่าตั้งเร็วหน่อยเผื่อฝนจะตกได้นั่งกินข้างหลังบ้านสบายๆหน่อยนะคะสามีบอกว่าทําไมไม่กินตอนเย็นฝรั่งชอบกินอาหารหนักตอนเย็นนะคะยายจ๋าจบอกไม่รอถ้ากินกลางวันมันได้กินเยอะไงเนาะรประกอบขาแล้วพี่น้องขาเดี๋ยวตามมาดูอีกทีนะคะ มาช่วยไหมมา,มาช่วยไหมเนี่ยสลับดูนเก่งมากปะป๊า,ปาติดเตาแค่นี้ต้องใช้เวลาบลาบลาบลาโ <laughs> บนอีกละเมียบบนอีกละนะ เรียบร้อยนะคะประกอบได้แล้วเนาะกำลังประกอบฟ้าพี่น้องคะชอบใจสีได้ตากแดดอะ่ะกำลังอ,อ่อยอ่อยแดดเ,เรียบร้อยเตาเล็กๆนะคะเตาเล็กๆครับ เอาไว้ใช้ตอนหน้าร้อนวันนี้ลูกสาวไปทำง,งานชวนมากินด้วยตอนกลางวันไม่ทันอบอกไว้ครั้งหน้าป้าอยากกินย่างป่าสวัสดีค่ะพี่น้องคะเตาประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้พะลังก็จะมาดังไฟให้กับเราเนาะเออตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ มาเบิงพลังดังไฟเดิอยากกินปลายางพะนะ่ะวันนี้จะต้มขนมจีนนะคะหอ่อน้ำจิม้มเนาะแล้วก็อะไรนะทำมันให้ฟูนะฮะอานะพลังดังไฟอ,อุ้ยพลังดังไฟไม่ติดพลังไม่มีไฟพี่น้องคะว <c oughs> ินาะ <c oughs> กกไมา Mm hmm. แอลังดังไฟดูกันใกล้ๆนะคะแบนอ่าดูสูตรของฝรั่งทุกอย่างแล้วโซเอาเอาถ่านใส่บักไว้แล้วก็ให้ไฟลุกขึ้นมาโอเค โอ้โหยีนาทีรอไฟเป็นฐ่านพะนะคือถ้าโดนแทังคือบคือไม่ฟืนบ้านเฮาแท้เขาดังไฟไปให้แล้วเนาะเยจ่า,จาไปเตรียมเครื่องไว้รอแล้วนะคะว่าเราจะนั่งกินข้างนอกดูอา,าการฝนยังไม่มาน่าจะได้กิน,นอยู <c oughs> ่นะคือจะเที่ยงนะคะ ป๋าไม่ให้ใส่ติดไฟออกมาไม่ทันอย่าสเตร็จจากการดมจืดมักซิมให้หยิบอันนี้ออกเองเลยหยิบได้เปล่า,ป,า,าป้าเตรียมแล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ยมานุน่นเนี่ยนุ่นเนี่ยผมก็จะอุ้มให้มันติดตก่อนนะอุ้มจะมาเล่นไฟกันใช้เวลานะคะรอเป็นถาดแล้วเดี๋ยวมาย่างกันเนาะมาวอติสันเบรนเนี่ยไฟนี่

เดี้ถ้ปุกปิกวั้เียกอดเบ่มกว่าจะได้กินนะแล้วย่างกระทะก็จะได้กินไปแล้วพี่น้องคะาการนำบาร์บ,บีคิวมันบมม่มม่เรื่องาง แรงอะรสึกตอจบปลาเรมาแล้วนะคะพี่น้องันนี้มะเกือเอสลิมะเกือบมติบบันี่อาที่วางไฟแรงมันหมดเมอต์ เลงเลงเอาปลาย่างก่อนแล้วก็เอากระดูกหมูมาย่างก่อนอาจจะไต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาปลาออกจากตู้แข็งตัวก่อนเมื่อวานเดี๋ยวจคิดแล้วค mm. mm. ิด uh. อ so bright, ีกแล้วอบตัวเดียวย่างกินไว้พรุ่งนี้ทำงานก็จะได้มองิา

าาวังเลยทั้งคันไปดูดิไปดงแวันนี้ตัวนี้ได้กระดูกหมูลงไปแล้วนะคะกระปาก่อน หลั่ลาลังดื่มด้วยนะฮะดื่มด้วยย่างไปด้วยเดี๋ยวก็เมา

จะย่างทิ้งไว้นะคะอุย้ยปะปะปะปลาคอยใหม่เฮ้ยสีสันเฮ้ยะ,ะกี้้ตง

แลวนะคะพี่น้องคะน,นี่ปลาอีกตัวนะคะเดี๋ยวจะมาวางข้างๆเนาะไว้ควนควนควร,ควรอุ้ยไม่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 อุยอ้ยอุ้ยวางไปแบบนี้เลย ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารจ้าต้อ,ง,องนี้นะคะอุ้ยอันนี้จิดแต่ใส่แตกไปแรงมากย่างให้ทันย่างให้ทันน้ของปลังป้าป๊ากูดกครืบัก 山。